เราจะไปเกิดในที่ที่ดีมันยากแล้ว บุญมันบ่ถึงเขา เราต้องทำเอา เกิดเป็นมนุษย์เป็นสัตว์อันสูงสุด ก็เป็นเพราะบุญหนหลังมาติดตามตนให้เกิดเป็นผู้สมบูรณ์บริบูรณ์ คั้นเป็นผู้สมบูรณ์ แล้วก็ให้ตั้งตนอยู่ในที่ชอบ อย่าไปตั้งตนอยู่ในที่ชั่ว รักษาศีลให้ทาน หัดทำสมาธิอย่าให้ขาด ศีลห้ารักษาให้บริสุทธิ์ บริบูรณ์ ศีลแปดให้รักษา ให้พากันภาวนาอยู่เสมอ สมาธิมันไม่มีที่อื่น ให้นั่งภาวนาพุทโธ พุทโธ ไม่ต้องร้องให้มันแรงดอก ให้มันอยู่ในใจซื่อๆดอก การภาวนาก็เป็นอริยทรัพย์ภายใน มันจะติดตามไปทุกภพทุกชาติ ติดไปสวรรค์ ลงมามนุษย์ มาตกอยู่ในที่มั่งคั่ง สมบูรณ์บริบูรณ์ ไม่ยาก ไม่จน ทรัพย์อันนี้ติดตามไป บ่มีสูญหายดอก ตามไปจนสิ้นภพ สิ้นชาติ